ฮะ หมดแล้ว ฮะ อ๋อจริงเหรอ จริงไหมนี่เอาความจริง หมดแล้วต่อมือ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณกำลังใจด้วยคนเรามันพลาดไปแล้วนะพี่นะผม ยอมรับในความผิดพลาดของผมแต่ว่าขอโอกาสขอพื้นที่ในการทำมาหากินถ้าเราไม่ทำมาอุดตอนนี้ 10,000 แล้ว สวัสดีสวัสดี 10,000 แล้ว สุดยอดเลยสุดยอดเลยตรงนี้สุดยอดเลยชอบไหม ว่าจริงๆแล้วก็สำนึกผิดแต่ด้วยความที่สำนึกผิดก็คิดเปลี่ยนตัวเองและจะไม่กลับไปหนังสือเล่มเดิมไม่อ่านเล่มเดิมไม่เปิดเล่มเดิมและขอเก็บ เผาไฟทิ้งนะไม่เก็บไว้ในตู้เผาไฟทิ้งเลยมันจะได้ไม่ต้องกลับมาอ่านแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่แย่ที่สุด พอมาพูดได้ฟังว่าพอเป็นข่าวอ่ะ คือเราวนด้วยความเป็นเด็ก คือผมเป็นเด็กกันเข้าใจไหมบางทีผมก็งงๆเหมือนกันทำอะไรไม่ถูกกันและปรึกษากับผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เราคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กกันแต่จริงๆไม่กัน ปุตตะเดดู <laughs> เรื่องใหญ่มันใหญ่ครันนั้น ไม้มันใหญ่ครัน มันใหญ่เอาครันและไม่ใช่ว่ามันน้อยๆนะ ฮะ หมดแล้ว ฮะ อ๋อจริงเหรอ จริงไหมนี่เอาความจริง หมดแล้วต่อมือ ขอบคุณขอบคุณ หมดแล้ว พี่น้องครับขอบคุณอันนี้เป็นครั้งแรกของผมจริงๆมีทั้งหมดออเดอร์อยากจะบอกว่ามีทั้งหมด189ถุงเท่านั้น ตอนนี้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสินค้าตัวใหม่ใครไม่ทันผมขอโทษ ใครไม่ทันผมขอโทษแล้วเดี๋ยวผมจะนำมาใหม่แล้วลอง ผมบอกเลยว่าลอง ขอบคุณมากนี่จริงไหมนี่อย่ามาพูดเล่นนะ <coughs> ผมมีความรู้สึกว่าวันนี้ที่ผมเอาเพลงมาร้องอ่ะไม่ใช่มาเรียกเรตติ้งหรือว่ามาเรียกน้ำตาหรอกครับแต่มันเป็นเพลงที่แม่ผมชอบฟังมากแล้วมันเกี่ยวกับชีวิตผมมากแล้วคนก็ได้ฟังเพลงนี้เป็นส่วนมาก และอีกอย่างหนึ่งมันเกี่ยวกับพ่อด้วยตอนนี้ผมไม่มีแม่ผมมีแต่แม่ บุญธรรมผมก็คือแฟนพ่อ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เราเหลือพ่อที่เราต้องดูแลวันนี้ต้องขอบคุณพ่อมากที่ผมบอกต้องขอบคุณเพราะอะไรผมไม่เคยบอกรักพ่อในรายการผมไม่เคยบอกรักใครเลย แต่ผมมีความรู้สึกว่า ในขณะที่ผมกำลังประสบปัญหาอยู่ก็มีพ่อนี่แหละ ที่อยู่ข้างผมในวันที่ผมไป รายการ ไป สถานีตำรวจแต่ที่กรุงเทพพ่อก็ตาม จะกินตรงไหนพ่อไป จะเข้าไปนั่งกับตำรวจพ่อก็เข้าไป มันมีความรู้สึกว่าโอ้เนี่ยมันสุดยอด คำว่าพ่อคำว่าแม่นี่มันยิ่งใหญ่ก็เลยอยากฝากทุกคนนะ ความกตัญญูไม่ต้องดูเวลาเพราะบิดามารดาไม่ได้รอเราอยู่นะ ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะ ฝากกับทุกคนทุกท่านด้วยขอบคุณกำลังใจครับขอบคุณพี่ๆทุกคน